สวัสดีค่ะ ช่วยกดติดตามช่องวิโรจน์พาเพลิน เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน สวัสดีแฟนๆชาว YouTube และก็สบายดีพี่น้องทางฝั่งลาวและก็ฝั่งไทยสุผู้สุคนเมื่อสมองสุบอนนะครับเด้อ เมื่อนี้พบพ้อกับช่างโรจน์คือเก่าครับ โอ้ แผ่นหลังคามาแล้วเด้อครับเด้อ นะครับ ยาวอาดลาดเลย มีแผ่นยาวครับ แผ่นยาวหกแผ่นครับใส่ช่วงนี้นะครับเด้อ ยาวที่สิบสองเมตรครับผม แผ่นหลังคานี่กะ ยี่ห้อบูสโคปครับ ความหนากะอยู่ที่เบอร์ ศูนย์จุดสามห้า เด้อพี่น้องเด้อ ครับ เอ่อเดี๋ยว หาหม่องเบอร์เพิ่นในเบิ่งกัน นี่ครับพี่น้องครับ ด้านล่างเพิ่นจะปั๊มไว้ว่าบูสโคปเช็ค นี่ครับ ความหนา ศูนย์จุดสามห้า มิลลิเมตรเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับมีมอกด้วย ครับมาตรฐานครับความหนาครับ ก่อนจะทำการมุงกะ ทำการใส่แหวนสกอนเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่หมวกให้นำ
นี่ครับ
<laughs>
<laughs> นี่ครับมีหมวก
หมวกก็หมวกสีส้ม
หมวก หมวกเหล็กตรงนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ หมวกเหล็กตรงนี้สิมียางครับ สิมียางอยู่นี่ แล้วก็สิมี อ่า แผ่นแหวน อ่าหรือว่าแผ่นมักขี้หมาครับ ภาษา นั่นเพิ่นเอิ้นว่าแผ่นมักขี้หมา อ่าอยู่ในนี้สิบ อ่าทนความร้อนแล้วก็ทนแดดทนฝนครับเฮ็ดให้บ่รั่วซึมเนาะพี่น้องเนาะ ใส่แล้วก็ สิเป็นแบบนี้ครับ สิเป็นแบบนี้ อ่าปกติ หัวหมวกมา สิมีแต่ยางตรงนี้ครับ สิมีแต่ยางตรงนี้เนาะนี่ครับ สิมีแค่ยางตรงนี้ นี่ครับ ก็มาใส่หมวกใส่แหวน ให้เพิ่น ก็ เป็นการป้องกันการรั่วซึม อ่าชั้นที่หนึ่งชั้นที่สอง แล้วก็ชั้นที่สาม เป็นการป้องกันสามชั้นครับผม เพื่อความมั่นคงแข็งแรง และก็ เพื่อความ กันน้ำกันฝนกันซึมครับผม เพราะว่าถ้ามีแต่ยางตรงนี้เนาะยิงไป อพอแดดยางตรงนี้สิกรอบครับ ยางตรงนี้สิกรอบ สิแห้ง แดดเดียวฝนเดียวเท่านั้นแหละครับก็จะจะซึม ก็น้ำก็จะซึมลงหลังคาของบ้าน นี่ก็เป็นการป้องกันสามชั้นเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ ใส่แบบนี้
เอาขี้ม้ามาแกนะ
บ่มีรั่วแน่นอนเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้ขี้ม้า
ไม่มีรั่วแน่นอนครับเพราะว่าป้องกันถึงสามชั้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ หัวหมวกตัวนี้ก็หาซื้อได้ตามร้านวัสดุทั่วไปเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็จะเป็นหมวกเหล็กครับ หมวกเหล็กที่มียางห้องแบบนี้เนาะ ราคาเพิ่นขายก็ ตัวละหนึ่งบาทครับ แหวนนี่ตัวละหนึ่งบาท ส่วนน็อตนี่ก็จะเป็นตัวละสองบาท สองบาทหรือบางร้านก็สามบาทครับผมหรือสองบาทกว่าๆก็มี ส่วนยาง เอ่อยางนี่เนาะ ยางขี้ม้านี่ก็ ไปร้านวัสดุ ก่อสร้างเลยครับ บอกเพิ่นว่าเอายางขี้หมานี่ครับ นี่เพิ่นสิขายเป็นพวงเด้อพี่น้องเด้อ พวงหนึ่งก็จะมีร้อยตัวครับ อ่าพวงหนึ่งยี่สิบห้าบาทครับพี่น้อง นี่ครับ ยี่สิบห้าบาทนี่ครับอ่าลงทุนอีกน้อยหนึ่งเนาะอันนี้ตัวละหนึ่งบาท ซื้ออันนี้ตัวละบาทเนาะ แล้วก็ตัวนี้พวงละยี่สิบห้าบาท อ่าใส่น็อตจำนวนเท่าใดก็ซื้อจำนวนพวงเท่านั้นครับใส่อันละโตอันละโตแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ ใส่อันละโตแบบนี้เลยครับ หลังคาบ้านที่ยิงด้วยแบบนี้ ก็สิอุ่นใจแล้วก็มั่นใจ อ่าเพราะว่าบ่มีทางรั่วแน่นอนครับผม ส่วนแหวนตัวนี้ก็จะมีหลายสีเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ช่างโรจน์ก็เลือกมาสีส้ม เอ่อหรือ ถ้าบ่มีสีที่ต้องการก็ อ่าซื้อสีมาพ่นครับ หลังคาสีเขียวกับพ่นสีเขียว หลังคาสีแดงกับพ่นสีแดงเนาะครับเนาะสีน้ำเงินสีหยังก็ ซื้อสีมาพ่น อ่า ตามสีของหลังคาเลยครับ ครับ ใส่เข้าไปก็จะเป็นแบบนี้ครับผมนี่ครับ ก็จะเป็น หัวแบบนี้ นี่ครับ นี่ครับ ก็จะมียางอยู่สามชั้นชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามนะครับเนาะ มียางอยู่สามชั้น มั่นใจในการรั่วซึม
ในการรั่วซึม
มั่นใจในการรั่วซึม
มั่นใจในการรั่วซึม <laughs> มั่นใจใส่แล้วยิงแล้วกะบ่รั่วบ่ซึมครับพี่น้อง
มีตลกอีก
มัน มันแปลกๆเลย ฟังมันมันแปลกๆหูอยู่ดิ
ใส่แล้วสิรั่วซึมอยู่สิใส่เอ็นหยังวะติ เอาละครับพี่น้องครับเสร็จแล้วเรียบร้อยก็ทำการยิงแผ่นเลยเด้อพี่น้องเด้อ การยิงนี่ก็ จะเป็นการยิงสลับดอกหรือว่าสลับร่องนะครับเด้อ ครับ ก่อนที่จะยิงนี่ก็ ขึงเชือกเอ็นหัวท้ายก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ หัวท้ายแบบนี้ครับ เพื่อความแน่นอนครับ โอ้ การเนาะ ครับ ยิงอีกตัวหนึ่งกันครับ โอเค นี่ครับพี่น้องครับ ก็จะเป็นสลับร่องหรือว่าสลับร่อนกันแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ ร่อนนี่อยู่นี่ ตัวบนจะว่างจะสลับมาฝั่งขวา
หายาก
แล้วก็ฝั่งซ้ายเด้อพี่น้องเด้อ
มันหายากง่ายตัวมัน
นี่ครับแบบนี้ครับ โอเค ครับ สังเกตว่าร่อนนี้จะยิงใส่นี่ แต่ต่อไป ก็จะมาร่อนนี้นะครับเนาะ จะสลับกันแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ ก็เท้าตัวนี้ ครับ ครับสำหรับการขึงเชือกแนวกะ ใส่ซีไลน์นะครับเด้อซีไลน์แล้วก็นัด ยิงเข้าไปนี่แหละครับ ยิงเข้าไป อ่าฝากใส่กับไม้จันทันครับ นี่ครับ ก็จะได้แนวนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ พอใส่แผ่นแล้วพอให้แผ่นติดเชือกเอ็นก็โอเคแล้วครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยครับสำหรับ งานยิงหลังคาด้านบน หรือว่าชั้นบนเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนชั้นล่างหลังบ้านก็เรียบร้อยกันครับ นี่ครับ ทีนี้ก็เหลือด้านหน้าครับพี่น้อง เหลือด้านหน้า เดี๋ยวช่างโรดสิพาไปเบิ่งตอนต่อไปครับ ครับก็เป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยเด้อครับเด้อสำหรับงานมุงหลังคาครับผม นี่ครับ นี่เป็นด้านหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ด้านหน้ากับมุง เรียบร้อยครับผม ส่วนด้านข้าง อ่า นี่ครับ ด้านข้างด้านหลัง แล้วก็ด้านบน เรียบร้อยครับผม เหลือแต่งานเก็บรายละเอียดครับใส่ขอบข้างครับบัดเนี่ย ใส่ขอบข้างแล้วก็ ใส่ชนผนังกะ เป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยครับ นี่ครับ ด้านข้าง ด้านข้างก็จะใส่ขอบข้างเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ขอบข้างนอนอยู่นี้ อ่า จะเป็นมืออื่นไปแล้วครับสิได้ใส่ครับผม มือนี้ก็ค่ำแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ พามาชม อ่าพอให้ อ่าเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับอ่าช่างมือใหม่ หรือว่าท่านใดที่กำลังสร้างบ้านอยู่กะ ทำตามคลิปได้เลยครับ ง่ายๆครับผม นี่ครับ ของด้านล่างก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ นี่ครับ ด้านล่างเพิ่นก็จะ มีเบอร์ให้ชัดเจนเด้อพี่น้องเด้อ มีเบอร์มียี่ห้อให้ชัดเจน นี่ครับ ยี่ห้อ BlueScope ความหนากับ ศูนย์จุดสามห้า มิลลิเมตรครับ นี่ครับ BlueScope นี่เป็นชื่อเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ชื่อ BlueScope เบอร์ ศูนย์จุดสามห้า ครับความหนา ความหนานี่ก็โอ้ โอเคครับแข็งแรงทนทาน หนาเหยียบบ่บุ่มครับ ความหนาได้มาตรฐานเลย โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพ้อกันคลิปใหม่ครับ อ่าคลิปหน้าเดี๋ยวช่างโรจน์สิพาชมอย่างนั้น คอยติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ครับที่เป็นกำลังใจให้ช่างโรจน์ด้วยดีมาตลอดถ่ายในกาขอให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านอยู่ดีมีแฮงมีสุขภาพแข็งแรงกินข้าวแซ่บนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนเด้อพี่น้องเด้ออย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองทุกคนทุกท่านครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ